สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ป่านจากร้านเบิ้ลมอไซค์ 2015 วันนี้ขอนำเสนอ RoyalEnfield Classic Bullet Trial Work Replica สีเทาเขียวรุ่นปีผลิตปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 เดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันก่อนเลยครับ ก็คันนี้นะครับ ผลิตเพียง 210 คันในประเทศนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับ รถสภาพโดยรวมสมบูรณ์ดีพร้อมใช้งานนะครับ ผมขอนำเสนอในราคา 129,000 บาทนะครับ 129,000 บาทได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับทำสัญญาผ่านสามารถรับรถได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทางเพจร้านนะครับ ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์ 2015 ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ คันนี้นะครับ กุญแจ 2 ดอกสมุดคู่มือสมุดรับประกันศูนย์ครบเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะออกนะครับ เอกสารที่จะต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับ ถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับ ถ้าสนใจก็ให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับ ทางร้านเราเช็คระบบเครื่องยนต์เช็คระบบไฟให้ทุกจุดนะครับ สมบูรณ์ดีพร้อมใช้งานนะครับ ก็ใครที่กำลังหาอยู่ห้ามพลาดนะครับ คันนี้ใช้งานอยู่หลักพันโลนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมๆกันเลยครับ ถ้าชอบรถสภาพดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ